คุณผู้ชมคะแขกวันนี้ของใหม่นะคะ ถือว่าเป็น VIP ทุกท่านเลย เช่นเดียวกับท่านนี้นะคะ ถือว่าเป็นเจ้าพ่อรถยนต์มือสองนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณโดมโอ้โหดีใจมากเลยวันนี้มีโอกาสได้เจอคุณผู้ชมค่ะคุณโดมนี่นะคะ
สวัสดีจ้า ครับผม
นอกจากจะเป็นเจ้าของธุรกิจรถยนต์มือสองที่มีหลายที่แล้วเห็นว่ายังมีพ่วงตำแหน่งอื่นเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมรถยนต์มือสองในจังหวัดปทุมธานีครับ
โอ้โห
ครับผม
นี่แหละค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้มารับรางวัลเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์โดยตรง
ใช่ครับก็เป็นรางวัลผู้นำแห่งการบริหารกิจการของเรานะครับก็ประเด็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะครับรถยนต์มือสองทุกคน มีความกังวลในการเรื่องของการตัดสินใจในการซื้อแต่ละครั้งอยู่แล้วนะครับของผมเองก็มีการเรื่องของการการันตีหลังการขายที่สูงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับถึง10ปี100,000กิโล
หรอหมายความว่าถ้าลูกค้าที่มาซื้อรถกับคุณโดมคือรับประกัน 10 ปีเลย
ใช่ ใช่ ในเรื่องเครื่องเกียร์กล่อง ECU ใช่ครับโดยปกติแล้วปีแรกนะผมดูแลให้ทุกชิ้นส่วนเลย
อืม
สุดยอดครับแล้วก็โดยปกติแล้วก็เรามีเรื่องของปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสคบ
ค่ะ
ปปงก็คือจะมีเอกสารตัวนี้ถูกต้องมีการตรวจสอบก็คือถือว่าเป็นแบบอย่างที่ของผมมาพัฒนาในวงการรถยนต์มือสองให้ทุกคนได้ปฏิบัติเขาเรียกว่าทำยังไงให้ธุรกิจยนต์มือสองเป็นที่ยอมรับในภาพรวมทั่วไปให้ได้ครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าถ้าลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเรามั่นใจได้เลยรถยนต์ที่ซื้อจากทางเรา
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องทุกคันประวัติดี
ประวัติดีก็แล้วที่สำคัญผมเป็นขายรถมือเดียวป้ายแดงทุกคัน
เหรอ
ใช่ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าทั่วไป ซื้อจากโชว์รูมผมถึงจะเอารถจากนั้นมาขาย
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อต่อจากลำดับที่2ที่3มาขายใช่ครับ
โอ้เหรอ
ก็คือเพื่อ จะได้รู้ว่ารถคันนั้นมีประวัติอะไรมาบ้างอย่างสมมติว่าเราซื้อไปจากป้ายแดงมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่สามารถโกหกพี่ได้ถูกไหม
อาใช่
ว่ารถหนูไม่เคยโดน เพราะเรารู้อยู่ว่าเราซื้อมาจากป้ายแดงมันก็เลยต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องและแท้จริงมาใช่ใช่
อืมค่ะ ค่ะ และเพราะว่าธุรกิจของเราโปร่งใสแล้วก็มีการบริการหลังการขายที่ดีแบบนี้หรือเปล่าคุณโดมคะจึงทำให้วันนี้ทางคณะกรรมการมอบรางวัลดีๆแบบนี้ให้กับนักธุรกิจ
ใช่ครับผมก็เพราะว่า เขามองเห็นว่าเราสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจตัวนี้ไปให้ในทางทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากนะครับฝากติดตามนะครับมาริโอ้มอเตอร์นะครับรถสวยลำดับที่1นะครับตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด4สาขานะครับในจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ฝากติดตาม สามารถซื้อรถ สวยๆดีๆได้จากผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วในจังหวัดปทุมธานีที่ภายใต้ชื่อชมรมรถยนต์มือสองจังหวัดปทุมธานีได้ครับผม
ค่ะนี่แหละค่ะขอบพระคุณคุณโดมมากๆนะคะวันนี้หูโชคดีมากๆอย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะซื้อรถยนต์มือสองต้องที่
มาริโอ้มอเตอร์เท่านั้นครับผม <laughs>
It's blue.